ได้เวลาออกไปสู่โลกกว้างนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะไปพาไปเที่ยว ถ้าลูกจะบินไปแม่ก็ไม่ว่านะ มา ไป เออ เกาะแม่มา เห็นใส่ถุงมือแล้ว มา ออกมาลูก เออ เกาะดีๆ ไปกับแม่ เดี๋ยวแม่จะพาไปนะ พาไปเที่ยวในป่า ไม่ใช่สวนยางไปหาป้าแชมป์ เดี๋ยวถ้าลูกจะบินไปแม่ก็ไม่ว่านะ หิวอีกแล้วอ่ะ นะนะเนี่ยจะเดือนหนึ่งแล้วมาอยู่กับแม่เนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปดูในที่ที่ตัวเองมานะ ในสวนยางนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน ถ้าหิวก็มาหาแม่ได้นะ แม่ไม่ได้พาไปทิ้งนะเนี่ย แต่ตัวเอง ถ้าตัวเองบินเดินเองก็ไปแม่ก็ไม่รู้จะว่าพือนะ ไป ไป อืม เกาะดีๆนะ เกาะดีๆลูกนะ เกาะดีๆ ไปหาป้าแชมเนี่ย พาไปเที่ยวเนี่ย แต่ถ้าจะบินไปแม่ก็ไม่ว่า โอเคไหม จะครบหนึ่งเดือนพอดีเลยเนี่ยลูก อืม เกาะดีๆนะ เกาะบ่าแม่ก็ได้ เออ เกาะดีๆ เกาะดีๆ เออ เกาะดีๆ อืม เกาะดีๆ เกาะดีๆ เออ เออ โอเค ไป ยาวไป ยาวไป นี่จำได้ไหม ตัวเออยู่ในสวนยางนี้ จำได้หรือเปล่า จำไม่ได้แล้วอะ แม่บอกว่าไม่ต้องกลัวไง ไป ไปกับแม่นี่ เนี่ย บ้านตัวเองอ่ะ แม่เอาจากตัวเองจากตรงนี้ไปอ่ะ ตัวเองตก ตกมาที่ตรงนี้เนี่ย ที่ตรงเนี้ย นี่มันก่อน จับไปแต่ตรงเนี้ย ที่ตกมาจากต้นยางอ่ะ